ณ หมู่บ้านในหุบเขาแห่งหนึ่ง
พ่อฮะพ่อฮะอย่าเพิ่งจินตนาการไปไกลฮะกลับมาก่อน
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
พ่อ พ่อ พ่อ
ว่าไงพ่อหนุ่มน้อย
พ่อฮะบ้านเราเนี่ยหมูก็เยอะกลิ่นก็เหม็นน่ะแต่เอ๊พ่อเก็บอึมันไว้ทำไมอ่ะ
โอ้พ่อหนุ่มน้อย ลูกอะนะ ไม่ได้รู้อะไรบ้างเลย ผลการทดสอบเนี่ยก็มี รู้ไหมว่าขี้หมูเนี่ยมีธาตุอาหารที่จำเป็นกับพืชตั้ง สิบสาม ชนิดแน่ น้ำสกัดจากขี้หมูเนี่ยเอาไปแช่เมล็ดพันธุ์ข้าวก็ได้นะลูก เร่งการงอกของเมล็ด อีกทั้งยังประหยัดเวลาในการบ่มเมล็ดข้าวนะลูก
อ๋อ ถ้าอย่างนั้นก็หมายความว่าที่นาของเราก็ใช้ขี้หมูเป็นปุ๋ยด้วยใช่ไหมล่ะครับ
ใช่แล้วลูก ขี้หมูน่ะเอาไปปรับปรุงดินก่อนทำนาเพื่อลดต้นทุนค่าใช้จ่าย ค่าปุ๋ย ค่ายา ครอบครัวเราทำเกษตรแบบผสมผสาน ปัญหาส่วนใหญ่ของการทำนาเนี่ยต้นทุนสูง กำไรต่ำ ขายก็ขายได้ในราคาถูก ปุ๋ยจากขี้หมูเนี่ยมีประโยชน์กับนาของเรามากเลยนะลูก
พ่อฮะแล้วอืม ก่อนที่เราจะเอาข้าวไปหว่านเนี่ยเราต้องทำอะไรบ้างฮะ
ไม่ยากเลยลูก ก่อนที่จะเอาข้าวไปหว่านนะ ก็ต้องเตรียมเมล็ดพันธุ์ข้าวก่อน การเตรียมเมล็ดพันธุ์ข้าวเนี่ย ลูกก็เอาไปหมักกับน้ำขี้หมู ให้ข้าวเนี่ยมันงอกก่อน พอข้าวมันงอกนะลูก หลังจากนั้นเนี่ยก็รอให้ฝนตก ฝนตกเนี่ยลูกก็ไถกลบ พอไถกลบเนี่ยก็เอาข้าวเนี่ยไปหว่าน พอหว่านเนี่ยก็ไถกลบอีกรอบนึง
โหขอบคุณคุณพ่อมากเลยครับ วันนี้ผมได้รู้อะไรขึ้นเยอะมากๆเลยครับผม